ครับวันนี้มาทำคลิปแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอน ทำกุญแจของสถาบันนะครับ สถาบันเรา การเรียนการสอนแต่ละหลักสูตร จะมีหลักสูตร เรียง หรือจัดทำเป็นมาตรฐานไว้ ครับให้ผู้เรียนได้ดูว่าต้องได้เรียนอย่างนี้ครับถูกต้องตาม หลักสูตรและทำได้จริง อย่างอันนี้คือหลักสูตรคอร์สรถมอเตอร์ไซค์ครับ ค่าเรียนอยู่ที่ ห้าพัน บาท ใช้เวลาเรียน หนึ่งถึงสอง วันครับ หลักสูตรคอร์สรถยนต์ จะเป็นรถยนต์อย่างเดียว รถญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช้เวลาเรียน สี่ถึงเจ็ด วัน ตั้งแต่ สามโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น นั่งเรียนแบบตัวต่อตัว ต่อไปเป็นคอร์สเต็ม ใช้เวลาเรียน เก้าถึงสิบสี่ วัน ครับ คอร์สเสริม ใช้เวลาเรียน สี่ถึงเจ็ด วัน เมื่อเรียนจบ แม้แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเราก็จะมี ราคา มี เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นหมวดหมู่แยกไว้ ผู้เรียนสามารถเลือกเลือกซื้อได้ แม้แต่ หรือการทำกุญแจอย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างกุญแจรถสิบล้อแมคโครหัวเหล็ก สามสิบสี่ สามสิบสี่ ชนิด ชนิดละสามลูก ทำกุญแจเพิ่ม ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบ บาท สองลูก ห้าร้อยถึงแปดร้อย คือมีราคามาตรฐานให้สำหรับผู้เรียน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีตำราเรียน ตำราเรียนรถยนต์ ตำราเรียนคอร์สเสริม ตำราเรียนรถมอเตอร์ไซค์ครับ สนใจเรียนก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ